ลูกค้าค่ะหลังนี้อยู่เพชรบุรีนะคะ ยังไม่100%ค่ะ ขนาดไซส์หลังนี้นะคะ ตัวระเบียงยื่นออกมา6คูณ3ค่ะ ภายในตัวบ้านชั้นบนอยู่ที่8คูณ3เมตร แล้วก็ข้างล่างอยู่ที่3คูณ7.2ตัวทรงจั่วด้านสีเขียวเนี่ยค่ะ จะมีห้องน้ำทั้งสองชั้นเลย ขนาดไซส์ห้องน้ำอยู่ที่เมตร20คูณ3เมตร พร้อมระบบสุขภัณฑ์เจ๊ก็จะใช้ของ American Standard นะคะ ค่อนข้างใหญ่ค่ะ ลูกค้าค่ะ นั่งได้สบายไม่อึดอัดเลยไม่เจ็บดากแน่นอน ตัวโครงบ้านเป็นกาวไนท์ทั้งหลังนะคะ เสาคานรับหลักๆเลย ความหนาของเหล็กอยู่ที่ 2.3 ค่ะ ความหนาของเขาเลย ส่วนหลังคารอบนี้เจ๊ปรับเปลี่ยนนะคะ มาเป็นของ BlueScope เหมือนเดิมค่ะ แต่คัลเลอร์บอลหนา 0.39 ค่ะ เขารับประกันอยู่ที่ 30 ปีลูกค้าค่ะ สัดส่วนราคา ลูกค้าบ้านหลังใหญ่มาก เจ๊มาในนามน็อคดาวน์เจ๊ทำบ้านน็อคดาวน์ค่ะ TZEvent ก็สอบถามกันเข้ามานะคะ